นิวเคลียร์เปิดใจแยกทางดีเจเพชรจ้า ยันไร้มือที่สาม เป็นที่จับตาและเป็นห่วงสำหรับแฟนๆเป็นอย่างมาก สำหรับข่าวของครอบครัวดีเจเพชรจ้า และสาวนิวเคลียร์ หรรษา ที่ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับว่ามีปัญหาในครอบครัวจริง แต่ทั้งคู่ก็พยายามประคับประคอง แก้ปัญหากันมา ล่าสุดทางภรรยาอย่างสาวนิวเคลียร์ หรรษา ได้เปิดใจถึงครอบครัวณตอนนี้ผ่านอินสตาแกรมนิวเคลียร์ หรรษา ข้อความว่า นิวขอพูดตรงนี้ทีเดียวนะคะ ตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้า เราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา มาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ หลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม พี่เพชรดีกับนิวมาก เป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า เรารักกันมาตลอด แต่บางครั้งความรักมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป มันมีเรื่องทัศนคติ การใช้ชีวิต และเรื่องซับซ้อนมากมาย ที่ทำให้เราทั้งคู่มาถึงสุดทางของเราแล้ว และเราได้พยายามกันที่สุดแล้วจริงๆ นิวอยากให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของเราทั้งคู่นะคะ เราแฮปปี้ที่จะอยู่ในจุดนี้ เรายังห่วงใยกัน ปรึกษากัน เลี้ยงลูกด้วยกัน และนิวขอโทษพี่ๆสื่อตรงนี้เลยนะคะ นิวจะไม่ขอตอบพี่สื่อ หรือออกรายการเพื่อพูดถึงเรื่องนี้อีก เพราะทุกอย่างที่นิวพูดไป เมื่อไทก้าโต เขาจะต้องเห็นมัน เมื่อเขาเห็น นิวอยากให้ก้ารู้ว่า ถึงป๊ากับมีจะเปลี่ยนไปยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเลยนั่นคือ พ่อกับแม่มันจะคงอยู่ตลอดไป เราจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด ก้าจะเติบโตมาโดยมีพ่อกับแม่เคียงข้างเสมอนะลูก รักลูกที่สุด ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณครอบครัวพี่เพชรที่เอ็นดูนิวมาตลอด โดยเฉพาะครอบครัวของนิวที่เข้าใจและเป็นพลังให้นิวมาเสมอ รักมาก ท่ามกลางคนในวงการและแฟนๆที่เข้ามาแสดงความห่วงใย และให้กำลังใจสาวนิวกันอย่างล้นหลาม